ครับมือนี้ครับ
สวัสดีครับผมมือนี่
ครับ
มาเทสเหยื่อครับผม
โอ้สิมาเทศเนี้ยครับผม
ตัวนี้เป็นโตทำไมครับผม
ครับ ทำไมครับโอ้โหแบบหนาตัดครับผม
ทำไมครับ ครับผม งานชะโด
ใส่ยาจะให้ให้ก็เสียหัวโหนกเนาะครับเนาะนี่
ครับผม งานชะโดโดยเฉพาะครับผม
โอ้งานสะดวกเพิ่นว่า
นี่ครับผมเดี๋ยวลอง action กันเลยครับผม
โอ้ เดี๋ยวลอง action กันเลย
หมาย
ผมครับเป้าหมายเอาเอากลางน้องผมครับ
ไปเลยครับผม
ไปแล้วครับ
นะครับ
โอ้ครับ action ดีขนาดครับ
มาแล้วครับหมายแรก
หมายสองครับผม โอ้ครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม
ครับหมายสุดท้าย
โอ้เบิ่งครับ โอ้ดีซีนะครับผมนี่
ครับผม
ห้าก็ดีซีเนาะว่าละกันได
นะครับมีเอกสารโดครับผม
คุณครับมาแล้วครับผมครับผมนิ่งนิ่งอยู่ไกลๆครับ
นะครับผม
โอ้
โอเคครับผม
ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งของ
งานตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้
ของผมนะครับผม
ตัวนี้ผลิตไม้คือกันครับผม
ครับผม เฮ้ยเป็นงานของตัวนี้นะครับเด้องานของชะดูครับ
มีอีกตัวนึง งานของ
แต่ว่าช่อนกัน กัดคือกันครับผมช่อนกันกัน
งาน ของฟุกใส่ลูกใส่ลูกสองลูก
ครับผม
อัดกันครับ
ของแท้ครับผมบาท
อันนี้ของเพื่อนนี่จะเป็นงาน เป็น
ครับ
เอ่อเขา
ชะดูกันครับผมช่อนใหญ่หยังกับ กินได้ครับผมแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นช่อนล่ำโล่นะครับโดยใช้โล่
ครับผมโอ
ครับผมแต่ว่ามันไม่มีไม้ไม้โล่งๆมาตีโชคครับผม
้ พูดแล้วครับหมายเฮาโอ้ยตีเบิ่งกัน
อืมโชว์ผมดูเฮา
ตีเบิ่งกันตีเบิ่งกันเฮา
มีเฮาที่มีชาติมีตระกูลบ่
เอ่อมีเทคนิคแนวใดเนาะ
อ่า ครับผม
เบิ่งกันครับ
ครับเบิ่งเดินพุ่นละเฮา
พูดแล้วครับ หืม
พุ่นแล้วครับ
ไปแล้วครับ ครับมาแล้วครับ โอ
นี่ครับผม้
ชาติตระกูล
พุ่นแล้วครับผมเบิ่งเด้อครับบาทนี่
ไปแล้วครับ
มาอีกครับผมสากสอง กำลังมาครับผมกำลังมาหาปลาครับผมเดี๋ยวเขาขืนมาแล้วครับ นี่ครับผม
โอ้ มาแล้วครับไม้สุดท้ายครับผมไม้ที่สาม
ครับผมขอมาจุดท้ายครับ
โอเคครับผมไปเร็ว นู่นครับไปนู่น
มีอีกท่าหนึ่งนะครับผมนี่สองแบบครับผมนี่
อือหือ โอ
ครับผ้ม
ยนี่ครับ ไปอีกแล้วครับสองแบบ
สองแบบครับผมแบบหาปลาพร้อมเลยครับผม
หากินปลาครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ
เป็นปลาช่อนนะครับเด้อนี่
ปลาซ่อนครับมี action ปลาซ่อนครับสะดูก็มีกันครับผม
ครับผม
นี่ครับซ่อนครับผม
ครับผมแบบนี้สองอย่างสามอย่างครับผมมาเลยสามแบบอย่างที่สี่ครับผมบาทนี่
สวยๆงามๆ อย่างที่สี่ครับผม
ครับผมเบิ่งตีนแลนไปเลยครับผมบาทนี่
ไปแล้วทรงเหยื่อดีๆครับ action ทรงเหยื่อดีๆครับผม ทรงเหยื่อดีๆมากน้ำหนักดีตีไกล มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับผม
มาแล้วครับ
โอ้ครับมีปลาครับผมมีปลาอยู่
มีปลาอยู่ข้างโค้งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้เพิ่นตีไปเพิ่นเพิ่นตีไปอื้อ
เอาแล้วครับปลา
ตีไปแล้ว
ครับเด้อ
มีอาการบ่
มีอาการบ่ครับผม
มาแล้วครับอู้ action สวยงามขนาดครับปลาบกัดกัน action เนี่ยก็ยังสวยอยู่
อู้ตัวปลาตัวนี้ดูได้นะครับผม
อู้ครับยำปลาหน่อยสวยครับ
ครับ
เอาครับผมคุณครับมาอีกแล้ว มุ่งหน้ามาแล้วอู้ย action เหยื่อเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นของค่ายพยัคฆ์ครับผม ตัวนี้ผลิตเองครับผมสุดยอดครับผม
ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ
โอเคครับผมหน้าตา
โอ้ นี่ครับหน้าตามันครับผม
อู้สุดยอดครับ ครับหน้าตา ครับผม
เพื่อๆอาจจะได้อัดปลาครับผมคำๆเดี๋ยวชมกันผม
ครับผม เดี๋ยว
ติดตามคลิปต่อไปครับผม
ครับผม